เราก็ยัง ยินดีให้การต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เขาบอกว่าการ ได้มีโอกาส
ถ่ายรูปก็ไม่ได้เปิดหน้า
ร่วมบุญ กฐินนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐินก็ดี นะครับจะเป็นเจ้าภาพ ร่วมก็ดีนะครับประธานต่างๆก็ดี
เจ๊ขอรายชื่อผ้าไตรมีกี่คน ผ้าไตรยังเขียนไม่หมด
เพิ่มหรือยัง
ไม่ให้รู้เพราะว่า
อาจารย์เพิ่มแม่ชี ด้วยอีกหรือยัง
เขาเอาไตเข้ามาเอง
แล้วเมื่อกี้รวมไปแล้วอ่ะ 300ค่ะ
ค่ะ ใส่ไม่ใส่ถวายผ้าไตร
เดี๋ยวท่านรู้ ว่าเอาไตไว้ไหนไม่รู้
ใส่
แม่ชีเขียนแล้วแม่ชีเขียนชื่อแล้ว
ไตอยู่แล้ว
แม่ชีสองแม่
ไตเอามากี่ไตนะ
เอามาสามไตร
สามไต
แม่ชีกองสิน
16 16แต่เอาไตมาสามเนาะสาม
เอาเพิ่มมาสาม
เพิ่มมาสามแล้วคุณลงชื่อกี่คนสี่
ไม่แค่สาม
สามคนเขาเอาไตเข้ามาลำบากเขาเอาบาทมาด้วยเนี่ย เนี่ยก็เอามาเยอะเลยเนี่ย
55บวกอีก 3 ก็เป็น58
แล้วนี่สังฆทานเขาเอามาข้าวสารนี่เขาเอามาหมดเลย
จ้ะ
มาจากวัดอโศกเลยค่
มาพี่ชน
มาแม่
ะ
มาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน ใช้เดี๋ยวจดชื่อ
มาแล้วมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
หน้าผ้าไต
ใครจะถ่ายให้เราล่ะ
ค่ะ
พี่ชนมาถ่ายมา กล้องพี่ชนเหรอ
อันนี้เราอัดวิดีโออยู่นะ
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวจะส่งไปให้ ใส่ผ้าไหมสวยจังเลย
ผ้าไหมบ้านเฮาเด้พี่ชน
ผ้าไหมบ้านศรีสะเกษเด้
ผ้าไหม ผ้าไหมอีสาน
ท่านชนเอาแม่มาถ่ายรูปต่อ
ค่ะ
แม่มาถ่าย
วิเจ้าของยูทูบนะระวังให้ดีนะไม่สวยอ่ะ
อะไรนะแม่
เจ้าของยูทูบ
เลยคะ
ประกาศทั่วโลกเลยนะ
แม่เข้ามาค่ะ
แม่
แม่จริงแม่เข้ามาด้วยค่ะ
คุณน้ามาฝั่งนี้ สวยสวย
ท่านกล้องท่าน
สาวสวย
ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้วเนี่ยปิดแล้วเหรอ เปิดสักหน่อย
เปิดเหรอ เอาออกเหรอ
นี่สวยหน่อย
แม่เข้ามาบ้าง
มือปู
แม่อยู่กลางก็ได้ค่ะหนู
ท่านโดนเอา
เอากล้องแม่ ท่านอ้อยก็ยังมาไม่ถึงเลยเนาะ
ยัง
ฮัลโหล พี่ลอย ได้ไหมขออนุญาต
นู่นนะแม่โบสถ์ที่กำลังสร้าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ค่ะ ลงไปเนี่ยเดินไปก็สวนยางตอนเด็กๆจะเดินมาตัดยางเนี่ยเดี๋ยวแม่ชีมีเวลาก็ไป ที่ดินเนี่ยคุณพ่อ ถวายบริจาคพวกเราก็ช่วยกัน
โอ้ยโมทนาโมทนาสาธุ
สร้างหลายปีแล้วไม่
ต่อเติมเสริมสร้าง
ก็ช่วยกัน
สืบสานต่อ
ก็เนี่ยลูกหลานสมิธเนี่ยช่วยกัน
นะครับพี่น้องนะครับต้องขอกราบประทาน
แม่
บาทมีความหมายมากนี่
อภัยนิดหนึ่งนะครับที่เสียงประชาสัมพันธ์นั้นอาจจะขาดหายไปเนาะ
2 ปีโควิดก็เลยหยุดสร้าง
ก็
ตามมาใช่ไหม
ช่วยดูนิดนึงนะครับสำหรับ รายการอาหารที่มาเนาะช่วยตั้งโต๊ะแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเดิน
เหรอ สาธุ มาถูกจนได้เก่งมาก
ไปตรวจคัดกรองที่รถเลยนะครับแล้วก็
เออ ขับรถมาคนเดียวตามมาเลยเนี่ยมาจากวัดอโศกเลยเนี่ย
แมสนะครับแมสพยายามถ้าไม่จำเป็นก็ให้ใส่ไว้
แล้วทำไมไม่ให้หลังมา
นะครับถ้าไม่จำเป็นให้ใส่ไว้เนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็วัดไข้ฉีดสเปรย์
อืม
เป็นตา
ฆ่าเชื้อเนาะแต่สำหรับวิธีการนั้นนะครับก็ขออนุญาตแจ้ง
ถ่าย
นะครับเนื่องด้วยนะครับท่านประธานในพิธีนั้นท่านก็ มีความประสงค์ที่จะ เจริญพระพุทธมนต์นะครับและก็จะมีการ ใส่บาตรเนาะจะมีการใส่บาตร
เราไปโบสถ์ไหม
นะครับมีการหรือเราเรียกภาษาบ้านเราก็คือการตักบาตรนะครับเราจะเจริญพระพุทธมนต์
ไปโบสถ์เหรอคะค่ะ
ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กล่าวคำถวาย นะครับกล่าวคำถวายแต่พระคุณเจ้านั้นจะยังไม่ฉันภัตตาหารนะครับ เรา กล่าวคำถวายเสร็จเนาะในส่วนนี้เราก็จะเรียนเชิญ
โทนเดียวกันเลย
ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ บริจาคปัจจัยเพื่อที่จะ ร่วมอนุโมทนาผ้าไตร ร่วมกฐินในวันนี้ นะครับมารับผ้าไตรแล้วก็นำไปทักษิณานุปทานรอบอุโบสถ3 รอบอยู่ทางนี้ พระคุณเจ้าอาจจะฉันภัตตาหารไปพลางๆนะครับ
ไปโอ้โห
นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มานำอาหารมานะครับขอน้ำใจท่านเข้ามาคัดกรองตามจุดก่อนนะครับแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ว่าท่านผ่านการคัดกรองแล้ว
ให้เพิ่นถวายผ้าไตรน้ำบ่ เขียน จะ ถวายผ้าไตร มา แม่เมียเดี๋ยวเขียนชื่อ
นะครับแล้วค่อย
เอาไปส่ง
ไป เริ่ม
ไม่
ในส่วนของการยกอาหารเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเนาะนะครับขอน้ำใจนิดนึงเนาะขอน้ำใจนิดนึง
แจ้งชื่อ แจ้งชื่อถวายผ้าไตร ชื่อว่าอะไรกำลังเดินไปอ่ะชื่อเป็นชื่อยังไง
นะครับเพราะว่า
ไม่รู้จักอ้าว
มันเยอะกันคณะกรรมการเรามีน้อยนะครับอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับเข้ามาให้เจ้าหน้าที่เราคัดกรองนิดหนึ่งแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ที่เสื้อเพื่อให้ทราบว่าท่านผ่านจุดคัดกรองแล้วเนาะ
เดี๋ ยว
ขอน้ำใจกันนิดนึง นะครับเพื่อความสะดวกและก็ความปลอดภัยของพี่น้องทุกท่านและก็ทุกคน
แม่ เพิ่ง แม่เพิ่งอยู่
นะ
ที่มาเมื่อกี้
สำหรับนะครับท่านผู้มีเกียรติท่านใด ที่อยากจะ
นี่เอาผ้าไตรมาด้วยแม่
เปลี่ยนผ้าไตร
เดี๋ยวไปเพิ่มชื่อผ้าไตรมา
ร่วมถวาย เป็นเจ้าภาพกฐินร่วมในวันนี้นะครับก็มาติดต่อที่โต๊ะบัญชีได้นะครับไตรละ
ช่วยแม่หน่อยเหรอ
1,000 นะครับซึ่งวันนี้นั้นมีทั้งหมด50ชุดไตร ซึ่งก็มีพี่น้องนะครับที่บริจาคไปแล้วตอนนี้ 24 ชุดไตรด้วยกันนะครับก็ยังคงเหลืออีก 26 ชุดไตร นะ มีมาอีก 16 นะครับเป็น
เพิ่มอีกหนึ่งคนเอาผ้าไตรมาอีก
3 4 12 เหลืออีก8ชุดไตร นะครับชุดไตรละ 1,000 นะครับก็จะมี
แม่บอก
นะครับโอ้โหบุญมาเยอะจริงๆนะครับแต่ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ แหมไม่มีโพเดียมเนาะมันยืนถือไอ้นี่ด้วยถือมา
เดี๋ยวเราจะไป
โพเดียมมันอยู่ที่ศาลาโน้นถ้ามีวางมันจะง่ายไง
โบสถ์
มีใครว่างไหมอ่ะช่วยยกโพเดียมให้หน่อย นะครับเพราะว่าถือด้วยอ่านด้วยมันมีเอกสารเยอะ โพเดียมที่ยืนพูดถ้ามีไอ้นี่วาง พระไตรชุดละ 1,000 นะครับตอนนี้เหลืออีก8ชุดไตร นะครับขออนุญาตอ่านรายชื่อท่านที่ร่วมบริจาค ชุดพระไตรนะครับก็จะมี คุณแม่มารีวงโพคินประธาน1ไตร คุณวิราวันเปาเล่ 1ไตร
แม่เขา รอ
คุณวรรณาเปาเร่1ไตรคุณวิรัตเปาเร่1ไตรคุณสายทองรักษาแรง 1 ไตรคุณยุพาชาญสมรนะครับสายเจ้าภาพ1ไตรนะครับแล้วก็สายเจ้าภาพร่วมจากคุณแม่สมบูรณ์พงษ์เจริญชัย1ไตรคุณเผ่าพงษ์เจริญชัย1ไตร
วัดในชาก จะพาไปดูโบสถ์ ตอนนี้
คุณนันทนิตพงษ์เจริญชัย1ไตร
ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวก็จะแห่รอบโบสถ์อยู่แล้ว
และก็สายจาก คุณกสินานิสัยซื่อ
แต่ตอนนี้เรามาก่อน
นะครับก็มีคุณกสินานิสัยซื่อ1 ไตรคุณประนอมพงศักดิ์1ไตร
พาชมก่อน พาชมสถานที่ก่อน
คุณสนองคุณสมพงษ์สุขสถิต1ไตรคุณธานีแสงอรุณ1ไตร คุณแม่ประวิตรนันทกมลวารี1ไตร ท่านผอ.วรรณสิริวรสิทธิ์1ไตรคุณไพบูลย์ชากรสิทธิ์1ไต้รคุณจำเนียน
ค่ะ โอ เพราะว่า
1ไตรคุณ
ท่านหันหน้าไป
ท่านนาวาโทพิสิทธิ์คุณรัชนีสีมา
โอ
1ไต้ร
ย
คุณพ่อเบี่ยงคุณแม่สมจิตเที่ยงแท้1ไตร คุณวิภานันทกมลวารี1ไตร คุณสุศรีหรือว่าคุณคิดจันทรานะครับ 1 ไตร
สวยไหมเนาะอาจารย์ ดูวิวข้างล่างก่อนเนาะ
คุณเฉลียงแมวะ1 ไตร
โอ้โห
นะครับคุณณรงค์คุณจำปีวงรัก1 ไตรคุณไกรใจแสงเปล่งปลั่งหนึ่งไตร
หน้าผาเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย
คุณบรรจงนิสัยซื่อนะครับหนึ่งไตรคุณดวงทิพย์สุภกิจจารักษ์
ฮ่า สดชื่นเลย โอ้ยดู
ไตรคุณจิตรามา
เนี่ยแสดงเดี๋ยวทำพญานาคเอ้ยแบบ
ใช่
ผลหนึ่งไตร
ใช่
ค่ะ
คุณอิงอิง้
โอ
คุณเป่าหนึ่ง
ย
เนี่ย
ไตร
อาจารย์
คุณเยาวดีปลายทองหนึ่งไตรคุณอภิรักษ์
สูงมากเลยนะ เนี่ยมันซื้อเพิ่ม
พุทธานิชหนึ่งไตรคุณสุวิ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ตรา
เนี่ยออกไปตรงถนนนั่น
ศรีน้ำเพชรหนึ่งไตรคุณชนันทรจา
ค่ะ ซื้อชื่อเพิ่ม
สวย
นุกรนครนายก
ได้ใหญ่มากด้วย
ค่ะ
หนึ่งไตร
แม่บรรจงซื้อเพิ่ม
คุณพิพัฒน์ไหลแก้วหนึ่งไตร
เพื่อเติมพื้นที่วัด
คุณธนวันแสงทองประสิทธิ์หนึ่งไตร
โอ้โห
คุณพลชยาทองดวงจิตหนึ่งไตร แม่ชีศรีบุญรักษาหนึ่งไตรคุณรำพึงบางน้อยหนึ่งไตร
อืม
พระอธิการบุญมีโอสโกจากจังหวัดยะโสธรนะครับหนึ่งไตร
สวย มันเปิดอยู่แล้วนี่ไปเราเข้าไป
ค่ะ
นางสาว
กราบ
ค่ะ
น้อยเขียว
ให้ขึ้นบันได
ค่ะ
หนึ่งไตรและแม่ชี
ให้ขึ้นบันไดหน้า
ค่ะ
ประทวง
เคล็ดลับให้ขึ้นบันได
เป็นพญาหงส์เนาะ เป็นหงส์เน้นหงส์เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ พญานาคหมดแล้วแต่คล้ายๆ
ช่อฟ้าก็เป็นหงส์นะอาจารย์ นู่นหงส์ใหญ่เลย ค่ะ
ข้างล่างพญานาค
ค่ะ
สวยสวย เขาเปิดให้เรารองรับเราแล้ว
จ้ะ สาธุค่ะ
มันแรงลำบากก็ผมด้วยผม
ก็ได้ร่วมบุญตั้งแต่ทำฐาน